มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาสูบปลา นี่คือการสูบปลาของคนอีสานนี่ล่ะจ้า อันนี้ก็สิมีแต่ปลาเล็กปลาน้อย เพราะว่าน้ำเพิ่งสิบก ปลาพวกนี้ก็สิได้มาจากท่อพญานาคนั่นล่ะจ้า สูบอยู่หั่นล่ะ ขึ้นมาจากท่อแหน่ ไปส่อนเอาแหน่ ตอนที่น้ำยังหลายอยู่ มันก็สิได้ปนกันมา มีฝุ่น มีใบไม้ นู่นนี่นั่นปนกันไป ก็เลยต้องมีแผนกเลือก ส่วนแผนกหาปลาก็อยู่ข้างล่าง ทำงานกันคนละหน้าที่นะคะทุกคน อันนี้เฮาคัดแยกปลาเนื้ออ่อนออกมาต่างหาก ก็สิมีปลาซิว ปลาสร้อย กุ้ง หอย ปู ปลา มีทุกอันทุกอย่างนั่นล่ะจ้า มาเบิ่งดิ้นเดี้ยวๆๆๆกันอยู่นั่น เฮาก็สิทำงานเป็นระบบ แผนกคัดแยกสินค้า พุ้นเด้ ว่าไป ปลากระแยง ปลากด ปลาเสียม มีทุกชนิดนะจ้ะ แล้วแต่ ก็สิไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้ากันเนาะ หลายๆจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็แค่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าปลาใหญ่บ่ทันได้เอาขึ้นมาจ้ะ ปลาใหญ่กำลังหาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแค่ประมาณแบบว่าปลาเล็กปลาน้อย พูดง่ายๆก็คือเป็นน้ำจิ้มไปก่อน อะไรอย่างนี้ ก็จะมาเรื่อยๆ เหมือนโต๊ะจีนก็จะทยอยมาเรื่อยๆ ก็สิโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตอนนี้เฮาก็เลือกกันแบบสนุกสนานตื่นเต้น คัดแยกปลาแต่ละชนิดออกจากกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เฮาก็ไปเซาเมื่อยสักคราวก่อนเด้อ จั่งว่ากันใหม่